หนูไม่เข้าใจเลยอะตอนหนูไม่ง่วงอะแม่ไม่สนใจเลยอะแต่พอหนูจะนอนเท่านั้นแหละแม่ก็ปลุกอยู่นั่นแหละปลุกทั้งวันเลยอะแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อะมันเบื่อมากเลยอะ
พรีเซนเตอร์หน่อย แต่งตัวใส่รูปให้หน่อย
นั่งเหมือนจะหลับ
ใส่ได้ปะ อยากได้พรีเซนเตอร์สงกรานต์ ชีวิตดีดีเล็กไปปะวะ อุ้ยน่าจะเล็กอ่ะ
โอเค เล็กหรอไม่น่าเล็กนะดูสิ เล็กหรอ ไม่เล็กนะเอาไปใส่หัวมาก่อนก็เอาปากเข้าก่อนสิลูก
ได้ปะ ได้ไหม
เออ
มันจะเล็กปะ
ไม่เล็กหรอกอ่ะในเท้า
ไหนอ่ะ
นี่ไงอ่ะ
นี่ด้วยนะ
ดึงขาเข้าสิลูก
ไม่เอาไอ้อัน
เอา เออเอาขานี้
นี่ไง
นี่ไง
โอ้ย
โอ้ย
ใช่ดูใหญ่เลย
ใหญ่ด้วยซ้ำ
เห็นขา
โอ้ยตายแล้วเขาทำอะไรก็เอาลูกเนาะเขาทำอะไรหนูหนูก็ยอม อืม
มามา
เอา
ไม่เขามาฝั่งนี้สิ
ยังไง ว้า
เราต้องได้อย่างนี้เอาไปดีกว่า
เออเออไปนู่นไปนู่น โอ้ยตายน่ารักจัง
มา มา